มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีจ้า มาเลี้ยง เลี้ยงไฮ่เลี้ยงนาจ้ะ พ่อแม่เพิ่นบอกว่าเหล้าไหไก่โตจ้ะ เหล้าไหไก่โตจ้ะ ไก่ตัวหนึ่งจ้ะ ไก่หนึ่งตัว มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีจ้ะ เป็นวันพุธ บ้านเราจ้า นาเฮาจ้ะ จะลงไฮ่ลงนาแล้วจ้า ได้ฤกษ์แล้วจ้า จ้า พ่อแม่พาทำแบบนี้ก็คิดว่า ให้เฮาเป็นคนกตัญญูรู้คุณละจ้ะ ให้รู้คุณ รู้คุณแผ่นดิน สำนึกถึงแผ่นดิน ที่ได้ทำมาหากิน เลี้ยงตัว เลี้ยงกายเรามาจ้า จ้า จะปกปักรักษาให้ถึงลูกถึงหลานรุ่นต่อรุ่นจ้า รอธูปเบิดดอกกะจ้า แล้วก็ลาจ้ะ รอธูปเบิดดอกแล้วก็ลาจ้ะ สถานที่ร่มรื่นจ้ะ ของญาติจ้ะ ถ้าเฮามาเช่าที่แปลงใดเฮาก็เลี้ยงจ้ะ เฮามาเลี้ยงก่อนสิลงไฮ่ลงนาเพื่อที่ให้เฮาโชคดีจ้ะ โชคดีคือหยัง เวลาเฮาตกกล้าดำนาแล้วก็มันสิ ฝนก็สิตกพอดีจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เขาเอิ้นว่าโชคดีของชาวนาจ้ะ <laughs> ประมาณนี้ล่ะจ้ะ พ่อแม่พาเลี้ยงจ้ะ เหล้าไหไก่โตจ้ะ เหล้าไหไก่โต <laughs> สิบอกว่าซั่นจ้ะ <laughs> มาจ้ะ มาเยี่ยมชมจ้ะ <sighs> จ้ะ สระก็มีบัว จ้า ต้นไม้ก็มีบักม่วงกำลังร่วง กินจ้ะ กินไม่ไหวค่ะ กินไม่ไหวเลย <laughs> จ้า นี่นะสถานที่อยู่เย็นเป็นสุขจ้า อยู่เย็นเป็นสุขเหลือเกิน ขอบพระคุณบรรพบุรุษจ้า ขอบพระคุณบรรพบุรุษทุกยุคทุกสมัยเลย ที่เอาสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ไว้ให้เราจ้ะ จะสัญญาว่าสิพัฒนาให้เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้ะ จะสัญญา ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ หลังจากที่จุดธูปเบิดดอกแล้วจ้ะ ลูกหลานกะสิลาจ้ะ ลูกหลานกะสิลา เพื่อสิเตรียมตัวลงไฮ่ลงนาจ้า เตรียมตัวลงไฮ่ลงนาจ้า เป็นปกติจ้า จ้า ไฮ่นาเฮากะบ่อึดบ่อยากหรอกจ้า บักม่วงบักมันกะเต็มจ้า สายบอกสายบัวกะเต็มจ้า จ้า เยอะแยะเลยจ้า ขอบพระคุณบรรพบุรุษเด้อ ที่กันที่มาจองที่จองทางให้ลูกหลานได้ทำมาหากินจ้า นี่บ่เอิ้นประเพณีจ้า จุดนี้ยายบ่เอิ้นประเพณี ยายเอิ้นว่าธรรมเนียมปฏิบัติจ้า ธรรมเนียมปฏิบัติจ้า เหล้าไหไกลโตจ้า ก่อนสิลงไฮ่ลงนาจ้า อนุโมทนาบุญไปนำกันเด้อจ้า มื้อนี้วันนี้เป็น